หุ้นธนาคารที่นักลงทุนหลายคนจับตามองในช่วงนี้ก็คือ เค ที บี หรือธนาคารกรุงไทย ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่ภาครัฐถือหุ้นหลัก และมีบทบาทสำคัญในโครงการของรัฐบาลต่างๆ ปัจจุบันมีเครือข่ายสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ รายได้ปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท กำไรสุทธิราว สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และยังมีสินทรัพย์รวมมากกว่า สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท จุดแข็งของ เค ที บี คือความมั่นคงจากการเป็นธนาคารรัฐ เครือข่ายใหญ่และฐานลูกค้ามหาศาล แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นหนี้เสียที่อาจเพิ่มขึ้น ต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงขึ้น การแข่งขันจากธนาคารดิจิทัล รวมถึงนโยบายของรัฐที่อาจกดดันผลประกอบการ สำหรับอนาคต เค ที บี มีแผนขยายบริการดิจิทัล พัฒนาระบบ e-wallet และยังคงมีบทบาทสำคัญในโครงการของรัฐบาล รวมถึงโอกาสเติบโตจากสินเชื่อและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เค ที บี จึงเป็นอีกหนึ่งหุ้นธนาคารรัฐที่ยังมีศักยภาพเติบโตได้ต่อไป แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ เค ที บี คอมเมนต์ความเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องต้นกล้า Start to Add เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ